สวัสดีครับ วันนี้รายการ NANA IT ก็จะมาแนะนำตัวกล้องยี่ห้อ Hikvision กันอีกครั้งนะครับ ตัวกล้องที่จะนำเสนอในวันนี้จะเป็นรุ่น DS สอง ดี อี สามสองศูนย์สี่ ดับเบิลยู ดี อี นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง mini pan tilt zoom นะครับ เป็นกล้อง mini pan tilt zoom นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Network Camera สามารถดู online โดยผ่านกล้องโดยตรง หรือจะต่อเข้ากับอุปกรณ์ที่เป็น Network Camera ของตัว Hikvision เองก็ได้นะครับ เรามาดูคุณสมบัติของตัวกล้องก่อนนะครับนะตัวกล้องนี้จะเป็นตัวกล้องโดมนะครับผมนะฮะรูปทรงจะเป็นข้างบนนี้จะเป็นโดมใสนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์กล้องเนี่ยจะอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเคลื่อนที่เนี่ยถ้าเราอยู่ระยะไกลเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวของตัวกล้องเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นที่กีดขวางสายตานะครับนะฮะนะครับของ Hikvision คุณสมบัติก็คือเป็นกล้องที่มีความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง cmos นะครับ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับผม แล้วก็ตัวกล้องเป็นกล้องสีนะครับ เป็นกล้องที่สามารถ pan tilt zoom ได้ สามารถซูมได้ถึง สี่ เอ็กซ์ optical zoom นะครับ แล้วก็ สิบหก เอ็กซ์ digital zoom นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานกันน้ำและกันฝุ่นที่ ไอ พี หกหก นะครับ กินไฟอยู่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ เมื่อต่อไฟตรงนะครับ หรือจะต่อเข้ากับตัวเครื่องบันทึกภาพ เอ็น วี อาร์ ที่เป็นระบบ พี โอ อี ก็ได้นะครับ ก็คือมันจะจ่ายไฟมาผ่านสายแลน เราก็ไม่ต้องเดินไฟเพิ่มนะครับ นอกจากว่าสายแลนหรือสาย ยู ที พี แคท ซิก หรือ แคท ไฟว์ เพียงเส้นเดียวนะครับนะครับ สามารถจ่ายไฟได้โดยตรง หรือในกรณีที่ว่าเราต้องการไว้ดูโดยตรงเองนะครับ จากตัวกล้องก็สามารถใช้ตัวอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์เนี่ยต่อเข้าผ่านแจ็ค ดี ซี ของตัวกล้องเองก็ได้นะครับนะครับ ส่วนที่เป็นพอร์ตแลนเนี่ยก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยตรงนะครับ การดูก็สามารถดู online ผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Hik-Connect นะครับ หรืออาจจะดูผ่านคอมพิวเตอร์ภายในที่เป็น ไอ พี เดียวกับตัวกล้องนะครับ โอเคอันดับต่อไปนะให้เราทำการเชื่อมต่อสายนะครับ โดยใช้ตัวอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เสียบเข้าไปทางช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ จะมีเขียนอยู่ตรงช่องปลั๊กเสียบไฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตแลนเนี่ยก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยตรงนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จะสังเกตว่าเมื่อระบบไฟเลี้ยงเข้าตัวกล้อง และตัวกล้องได้ทำการ boot up ระบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเห็นว่าจะมีตัวเลนส์กล้องนะครับ ขยับไปมานะครับนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ลองดูนะครับเอาละครับ จะเห็นว่าจะได้ยินเสียงกลไกการทำงานของตัวมอเตอร์ในตัวกล้องนะครับ เห็นไหมฮะตัวกล้องและตัวเลนส์อยู่ในกล้องเนี่ยเริ่มทำงานนะครับ จะมีการส่ายซ้ายขวาไปมาเพื่อปรับตั้งให้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมของกล้องที่เคยตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ setup ที่ผ่านตัวคอมพิวเตอร์ด้วยกันนะครับ ต่อไปเราจะต้องทำการค้นหาหมายเลข ไอ พี ของตัวกล้องก่อนนะครับ ว่ากล้องที่เราเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ที่หมายเลขอะไร เพื่อไว้สำหรับกำหนดพวกรหัสต่างๆ แล้วก็ encryption นะครับ ไว้สำหรับเวลาเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะต้องใส่ encryption นะครับ ขั้นตอนการค้นหาเนี่ยก็คือเราใช้ตัว tool ที่เรียกว่า SADP tool นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Hikvision นะครับให้ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตัวซอฟต์แวร์เองก็ทำการค้นหากล้องที่อยู่ในระบบ network โดยอัตโนมัตินะครับนะฮะจากบนแอปนี้จะเห็นว่าสามารถเจอกล้องที่เราได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ซึ่งหมายเลข ไอ พี ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหกสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้หมายเลขตัวนี้แล้ว เราจะต้องทำการใส่ค่า password ครั้งแรกให้กับตัวกล้องก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเมื่อเราติ๊กตัวกล้องแล้วนะฮะ หน้าจอที่ปรากฏอันดับแรกคือให้เราใส่ new password นะครับ ให้เราทำการป้อน password เข้าไปนะครับเอาผมจะลองทำการป้อน password ไปก่อนนะครับ โอเคนะครับโอเค password ตัวนี้เองเนี่ยเอาก็เอาไว้สำหรับเวลาเข้าไป config ในตัวกล้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด enable Hik-Connect นะครับ แล้วก็จะให้ใส่ตัว verification code อีกครั้งหนึ่ง ตัว verification code นี่เองเอาไว้สำหรับเวลาเราจะ add ตัวกล้องเข้ากับตัวแอปของ Hik-Connect นะครับ ซึ่งจะต้องยืนยันครั้งแรกนะครับ เราก็ใช้โค้ดตัวนี้ในการใส่ค่าเข้าไปนะครับ โอเค ผมก็จะใส่ค่าตัวของ verification code เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นกด confirm นะครับ แล้วกด activate นะฮะเรียบร้อยนะครับ activate successful ก็เป็นการกำหนดค่า activate ของตัวกล้องเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหน้าจอ pop up ในส่วนของการตั้งค่าเกี่ยวกับคำถามในกรณีที่ว่าเราลืม password นะครับ เราสามารถเลือกการตั้งค่าได้สองแบบก็คือให้ส่งไปที่อีเมลนะครับ หรือจะใช้เป็นการตั้งคำถามคำตอบนะครับ วิธีที่ง่ายสุดก็คือใช้เป็น reset email ซึ่งก็จะง่ายกว่านะครับนะครับหลังจากนั้นก็กด confirm ก็เป็นอันเรียบร้อย ในกรณีที่ว่าเราลืมตัว password เราก็สามารถ reset password โดยใช้ค่าฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็ตั้งค่ากล้องเบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของการ add ตัวกล้องเข้าไปในเว็บในแอปพลิเคชันของ Hik-Connect กันนะครับ ให้เราทำการโหลดแอปที่มีชื่อว่า Hik-Connect นะครับ หลังจากนั้นให้เปิดโปรแกรม Hik-Connect ขึ้นมานะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวกที่มุมขวาบนนะครับ ให้กดเลือกตัวสแกน คิว อาร์ Code แล้วทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนสติกเกอร์ของตัวกล้องนะครับ ข้อควรระวังก็คือบนสติกเกอร์ตัวนี้จะติดมากับตัวกล้อง ถ้านานๆเข้าก็มีโอกาสสูญหายเลือนลาง หรือ จางหายไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำการถ่ายรูปภาพเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับ หลังจากนั้นนะฮะตัวแอปก็จะเจอกล้องที่เราได้ทำการสแกน กด Add เข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยมันจะให้เราทำการใส่ Verify Code นะครับ ตัว Verify Code เนี่ยมีการตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้แล้วบนตัวกล้องนะครับ ให้เราใส่ให้ถูกต้องนะครับ ตัว Verify Code เนี่ยเป็นโค้ดสำหรับไว้ในการเชื่อมต่อกล้องนะครับ ซึ่งเป็นคนละตัวกับ Password ที่ใช้ในการล็อกอินเข้าตัวกล้องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับในค่าที่ผมได้ทำการ add ไว้ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ ถ้าโค้ดตรงกันก็จะขึ้นว่า adding complete นะครับ หลังจากนั้นกด next นะครับ แล้วก็กด save หรือจะทำการเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อของกล้องก่อนก็ได้นะครับ ให้เราทำการเซฟไว้นะครับ จะมีตัว device ตัวหนึ่งที่จะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ จะขึ้นเป็นรูปกล้องที่เป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมานะครับ
ต่อไปนะครับเป็นการปรับภาพ เอช ดี นะฮะหรือจะภาพ Standard นะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต bandwidth นะครับ ถ้าเราต้องการให้ภาพเนี่ยมีการเคลื่อนไหวคล่องหรือ smooth นะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น Standard หรือ Basic นะครับ คุณภาพก็จะ drop ลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราต้องการภาพที่มีคุณภาพสูง ก็เลือกเป็น เอช ดี ภาพก็จะค่อนข้างคมชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นการแว่นขยายตัวนี้เป็นการซูมนะครับ เป็นแบบ digital zoom นะครับ สามารถกดแต่ละครั้งเพื่อเลือกการซูมตามความพอใจนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เป็นฟังก์ชัน Pan Tilt นะครับ เมื่อกดขึ้นมาจะเป็นคล้ายๆจากจอยสติ๊กนะฮะ เราสามารถเลื่อนกล้องไปทางซ้ายหรือขวาตามที่เราต้องการนะครับ นะฮะกล้องสามารถหมุนได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ก็ถือว่าการ ดูภาพรอบข้างเนี่ย ถือว่าได้เยอะทีเดียวนะครับ สามารถ เลื่อนกล้องดูทางข้างบนนะครับ หรือเลื่อนกล้องลงด้านล่างนะครับ สามารถปรับ preset ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ นอกจากนี้เมื่อเรากด More ก็ยังมีฟังก์ชันซูมนะครับ ซึ่งเป็นรูปต้นไม้สามารถซูมเข้าโดยกดบวกนะครับนะตัวนี้จะเป็น optical zoom นะครับ หรือกดลบเพื่อทำการ zoom out นะครับ ข้อดีของ optical zoom คือไม่ว่าจะซูมขนาดไหนภาพก็ยังคมชัดนะครับ ไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเป็น digital zoom เนี่ยนะฮะถ้าเราซูมภาพใกล้มากๆ ก็อาจจะเกิดภาพที่แตกขึ้นมาได้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรูปเครื่องหมาย pause นะครับ ถ้า pause ตัวนี้กดลงปุ๊บภาพก็จะหยุด live view นะครับ เมื่อกดบวกลบกด play อีกครั้งหนึ่งภาพก็จะเป็น live view อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะฮะเป็น เมนูกลับด้านนะครับ เป็นกับภาพแนวตั้งแนวนอนนะครับ นะครับกับภาพแนวตั้งกับแนวนอนเห็นไหมฮะกดครั้งหนึ่งภาพก็จะกลับหัวนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะกลับหัวลงมานะครับ ก็เห็นว่าลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เห็นว่าสะดวกใช้งานง่ายนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาหรือเห็นก็จะรีบตอบให้กับท่านผู้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ แล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ ก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ